อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้นะคะวิชาการงานอาชีพชั้นป สาม เราขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าเรื่องงานประดิษฐ์งานประดิษฐ์นะคะมีความหมายว่าเป็นงานสร้างสรรค์สิ่งของเครื่องใช้จากวัสดุในท้องถิ่นหรือวัสดุด้วยวิธีการต่างๆนะคะเศษวัสดุเหลือๆนะคะที่เราได้ทำงานมาแล้วนะคะจากที่เราได้ทำงานในวิชาอะไรอื่นนะคะหรือสิ่งของที่มีเหลือใช้ในบ้านนะคะก็นำมาเป็นวัสดุที่นำมาสร้างสรรค์ผลงานประดิษฐ์ได้เช่นกันนะคะ นี่นะคะคือภาพของ ไม้ไผ่นะคะคือวัสดุที่อยู่ในท้องถิ่นในธรรมชาติเลยภาพแรกคือไม้ไผ่มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเป็นต้นไม้นะคะไม้ไผ่เป็นต้นไม้ มีลักษณะเป็นไม้แข็งนะคะและยังมีไม้หวายนะคะเคยได้ยินคำว่าไม้หวายไหม มีหญ้าลิเภานะคะสามอย่างนี้นะคะเป็น วัสดุทางธรรมชาติที่เป็นที่ยอดฮิตมากๆที่นำมาทำเป็นงานประดิษฐ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้นะคะลองสังเกตดูในบ้านเราว่ามีนะคะ สิ่งของเครื่องใช้ที่มาจากไม้ไผ่ไม้หวายหรือหญ้าลิเภาหรือเปล่านะคะ ไม้ไผ่นะคะยกตัวอย่างมีแก้วนะคะมีแก้ว ถ้าเราไปเที่ยวต่างจังหวัดเราจะสังเกตเห็นนะคะถ้าต่างจังหวัดนั้นนะคะมี ร้านคาเฟ่ต่างๆนะคะที่ เป็นใช้ไม้ไผ่เป็นภาชนะเป็นแก้วแบบนี้นะคะเราก็อาจจะเคยเห็นใช่ไหมคะหรือไม้ไผ่แบบนี้นะคะบ้านใครชอบปลูกต้นไม้ มีกระถางต้นไม้นะคะที่ทำมาจากไม้ไผ่แบบนี้นะคะนี่ก็สามารถทำไม้ไผ่มาทำได้หรือโต๊ะเก้าอี้ต่างๆตามร้านอาหารนะคะหรือตามสวนหย่อมต่างๆนะคะก็จะสังเกตเห็นว่าถ้ามีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะก็คือมาจากไม้ไผ่นั่นเอง ไม้หวายนะคะสามารถสาน สานเป็นตะกร้าเป็นกระเป๋าหรือเป็นโซฟาเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้นี่คือผลงานจากงานประดิษฐ์ที่มีวัสดุจากธรรมชาติในท้องถิ่น งานประดิษฐ์แบ่งออกเป็นสามประเภทประเภทที่หนึ่งจัดเป็นประเภทที่เป็นของเล่น ของเล่นเป็นสิ่งให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์พัฒนากล้ามเนื้อและการเคลื่อนไหวของเด็กๆเช่นมีอะไรบ้างคะมีกังหันลมเราใช้อะไรคะเวลาเล่นเราใช้มือเวลาจับก้านของมันใช่ไหมคะแล้วก็ใช้ปากของเรานั้นเป่าให้กังหันตรงนี้ลมเห็นไหมว่ามีความทั้งสนุกสนานแล้วก็สามารถพัฒนากล้ามเนื้อได้ด้วยนะคะหรือการเดินกระป๋องนะคะเราก็เหยียบบนกระป๋องนะคะแล้วก็ใช้มือของเรานั้น ยกขายกเชือกนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ยกขาเราไปด้วยเห็นไหมคะว่าเนี่ยฝึกการเคลื่อนไหวด้วยนะคะหรือเขาวงกตนะคะฝึกทักษะความคิดของเราในการเล่นเกมนั่นเองใช่ไหมคะนี่คือลักษณะของ งานประดิษฐ์แบบที่หนึ่งคือสามารถทำของเล่นได้ สอง ประเภทของใช้เป็นสิ่งของที่มีประโยชน์ใช้สอยในชีวิตประจำวันของเรา เช่น ไม้กวาดที่มาจากขวดพลาสติก แทน แทนอะไรคะ แทนไม้กวาดที่มาจากดอกหญ้าหรือไม้กวาดก้านมะพร้าวนะคะ เราก็สามารถที่จะนำขวดพลาสติกนะคะ ที่มีปริมาณมากๆที่เราใช้อยู่ทุกๆวันนะคะ หลังจากที่เราดื่มน้ำเสร็จนะคะ ก็มารีไซเคิลในการทำสิ่งของเครื่องใช้นะคะ ยกตัวอย่างวันนี้ก็คือไม้กวาดนั่นเองนะคะ หรือกระเป๋าที่มาจากขวดพลาสติกก็ได้นะคะ หรือทำอะไรก็ได้ที่เราเห็นว่ามันสามารถที่จะประกอบเป็นรูปร่างสิ่งของเครื่องใช้นั้นได้ กล่องใส่ของจากไม้ไอศครีมนะคะ หรือไม้ไอติมที่เรารู้จักนั่นแหละนะคะ เราก็มาต่อต่อกันใช่ไหมคะ เป็นกล่องใส่ของเป็น อ่า เป็นถาดอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ ที่เป็นของใช้เราสามารถใช้สอยได้ในชีวิตประจำวัน สาม ของตกแต่งเป็นสิ่งของที่ให้ความสวยงามแก่ร่างกายเรา เช่น กิฟต์หรือโบติดผม หรือเป็นสิ่งที่ประดับตกแต่งอาคารสถานที่ก็ได้ เช่นโมบายนะคะ ที่แขวนต่างๆ กรอบรูปต่างๆนะคะ หรือรูปภาพต่างๆที่มาจาก วัสดุธรรมชาตินะคะ เช่นเมล็ด เช่นใบไม้ เช่นขนสัตว์ เช่นเปลือกไก่ไก่นะคะ เปลือกไข่นะคะ มาอัพด้วยเปลือกไข่นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เราสามารถประดิษฐ์ขึ้นมาได้จากสิ่งของที่มาจากธรรมชาติหรือวัสดุเหลือใช้นั่นเองนะคะ วัสดุในท้องถิ่นของเราที่นักเรียนควรรู้จักมีอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะรู้จักว่ามีอะไรคะ เราต้องรู้ก่อนว่าวัสดุในท้องถิ่นประเภทแรกคืออะไร ประเภทที่เป็นใบไม้ที่มาจากพืช เถาวัลย์ กิ่งไม้ เนื้อไม้ เปลือกไม้ กะลามะพร้าว เมล็ดพืช ดอกไม้ไผ่ ดอกไม้แห้ง เชือกปอ หน้าตาก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ นี่คือใบไม้แห้ง เปลือกไม้ เมล็ดต่างๆ ผลงานที่ได้มีลักษณะแบบนี้ ภาพนี้คือใช้เมล็ดนะคะ ใช้เมล็ด ในการทำภาพ แล้วก็ภาพนี้คือกระถางต้นไม้นะคะ ที่ทำมาจากไม้ แล้วก็มีเปลือกไม้อยู่ข้างนอกนะคะ เขาประกอบกันอยู่ข้างนอก เห็นไหมว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ สอง ส่วนต่างๆที่มาจากสัตว์ ได้แก่เปลือกหอย เปลือกไข่ ขนนก เกล็ดปลา นี่คือวัสดุที่มาจากธรรมชาติ เปลือกหอย เปลือกไข่ เกล็ดปลา ขนนกด้วยนะคะ มีขนนกด้วย นี่คือผลงานที่ได้มาค่ะ นี่คือมาจากเปลือกไข่ เป็นกระถางต้นไม้ นี่ดอกไม้มาจากเกล็ดปลา นี่โมบายมาจากเปลือกหอย เห็นไหมคะว่าสามารถที่จะทำงานประดิษฐ์ต่างๆได้มากมายเลยนะคะ สาม หินและทราย หินและทราย สามารถทำอะไรได้คะ อาหินนี้นะคะ สามารถทำได้หลากหลายอย่าง แต่ในภาพตัวอย่างนี้คืออะไร ภาพตัวอย่างนี่คือ อ่า เป็นส่วนที่เราใช้ทับกระดาษ ไม่ให้กระดาษปลิวไปไหนนะคะ นี่คือสิ่งที่เรา นำมานะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยภาพนะคะ ระบายสีนะคะ เพ้นลงไปบนหินนะคะ ก็ทำให้หน้าตาสวยงามมากขึ้น หรือภาพ ดี ไอ วาย ภาพนี้เป็นภาพที่ทำมาจากทรายย้อมสี ก็มาจากทรายเช่นเดียวกันเห็นไหมคะทำเป็นรูปภาพต่างๆได้เลยนะคะ สี่ ผ้าพื้นเมืองชนิดต่างๆ จักสานมาเป็นกระเป๋าเป็นผ้าให้เราใช้เป็นผ้าไหมนะคะ จากหม่อนจาก หนอนนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือประโยชน์จากวัสดุท้องถิ่นที่เรานะคะ สามารถนำมาทำประโยชน์ของใช้ได้นะคะ ผลงานประดิษฐ์วัสดุในท้องถิ่นเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ สามารถแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมและความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่นบริเวณนั้นๆด้วย เช่นผ้าไหมนี้ก็จะขึ้นชื่อในภาคเหนือใช่ไหมคะ งานจักสานใช่ไหมคะ ก็จะอยู่ในภาคเหนือเช่นเดียวกันเนาะ นี่ก็คือสามารถบ่งบอกถึงวัฒนธรรมได้นะคะ ดังนั้นวันนี้งานประดิษฐ์นะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะรู้จักงานประดิษฐ์ที่มาจากวัสดุในท้องถิ่น วัสดุที่เหลือใช้นะคะมากขึ้นนะคะ แล้วสัปดาห์นี้นะคะ ก็ลองกลับไปคิดดูนะคะว่าเรานะคะ อยากจะสร้างสรรค์ผลงานอะไรนะคะ กลับไปคิดก่อนแต่ยังไม่ต้องทำนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ ขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งงานประดิษฐ์คืออะไร งานประดิษฐ์เป็นงานสร้างสรรค์สิ่งของเครื่องใช้ ให้เราใช้ เพื่อตกแต่งบ้านหรือเป็นของใช้ชีวิตประจำวันของเรา มาจากไหน มาจากวัสดุในท้องถิ่นหรือวัสดุเหลือใช้ของเรา ด้วยวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตัด การแปะ การประกอบกัน ใช่ไหมคะ เพื่อที่จะนำมาใช้งานนั่นเองนะคะ วันนี้วิชาการงานอาชีพชั้นป สาม คุณครูขอจบเรื่องงานประดิษฐ์เพียงเท่านี้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์